เอ้ย พระอภัยมณีนี่พี่เสือยักษ์พอหมดรักกลัวเขียวเสียวลำไส้วันนี้มา5 วันละมันก็ยังตามยังสาหน้าตามตามมาทำไมว่าฉันยังโชคดีและมีเงือกช่วยว่าเธอเป็นคนสวยจึงยอมให้ขี่ได้ว่าขี่รถขี่เรือเชื่อไหมคุณดูว่าขี่รถขี่เรือและเชื่อไหมคุณดูว่าขี่นางเงือกโอ้โหอย่าบอกใคร
เอชาเอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่
เอ้ย อะไรก็ไม่รู้ดูสิพี่พระอภัยมณีทำฉันอายวันนี้มันจำเป็นและเห็นจวนตัวนี่ก็เพราะความกลัวจึงให้ขี่ได้ถ้ายักษ์ไม่ไล่ก็คงไม่ให้ขี่ว่าไอ้เรื่องแบบนี้ฉันเสียหายเมื่ออยู่ในน้ำว่าทำหน้าที่และเมื่ออยู่ในน้ำว่าทำหน้าที่เชิญอภัยมณีขี่ตามสบาย
เอชาเอ ชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่
เอ้ย สินสมุทรสุดฟังนั่งก่อลำคาญวันนี้จะขี่กันอีกนานสักเท่าไหร่
เฮ้ยตอนนี้คุยกันเฉยๆ
คุยกันเฉย
เลิกขี่กันแล้ว
ว่าสินสมุทรสุดฟังนั่งก่อลำคาญนี่จะคุยกันอีกนานสักเท่าไหร่เสียงคลื่นโครมครามละแม่ตามมาเดี๋ยวจะถูกฆ่าพากันตายว่าโปรดรีบหนีไปและอย่าให้เหลือว่าเดี๋ยวแม่ผีเสื้อจะทำลายลูกสินสมุทรว่าหยุดตั้งหลักว่าลูกสินสมุทรและหยุดตั้งหลักจะยับยั้งแม่ยักษ์และเอาไว้ให้ เอชา เอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่ พ่ออภัยกับแม่เงือกอะรีบหนีไปเถิดเดี๋ยวลูกเนี่ยจะห้ามแม่ยักษ์เอาไว้ให้แล้วกัน
ก็ระวังตัวด้วยนะลูก
จ้าเลยแม่
เอ้ย ว่าแสนสุดโสเพียผีเสื้อยักษ์แสนสุดจะปวดหัวเพราะผัวหายเคยกกเคยกอดละออดอ้อเตาะแม่ไอ้ผัวใจสอดละมานี่ไป
เย็นแม่เย็น
ยามกินเคยป้อนยามนอนเคยปล้ำว่าทั้งไม่จดไม่จำละความสะใจเมียสวยอย่างนี้พี่ยังไม่รักว่าเห็นเมียเป็นยักษ์และจึงผลักใส อาลัยอาวรณ์อ่อนหรือดี อาลัยอาวรณ์อ่อนหรือดีแต่คิดถึงปีพระอภัย เอชา
เอชา เอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่
เอ้ย
ทำไม
ว่าแม่จ๊ะแม่จ้าละยาโมโห ว่าแม่อย่าพานพะโลเจนใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวสินสมุทร
ไอ
ลูกว่าอะไรให้แม่เจนใหญ่ๆเนี่ย
เจนใหญ่ๆก็ใจเย็นๆไงแม่
อ๋อให้แม่ใจเย็นๆแม่เย็นไม่ได้เดี๋ยวลูกผัวแม่หายทั้งคนเนี่ยแม่กลัวเป็นไม้
ใช่ ใจเย็นๆว่าแม่จ๊ะแม่จ้าละยาโมโห ว่าแม่อย่าพานพะโลเจนใหญ่ๆว่าแม่เป็นยักษ์สีผีเสื้อสมุทร
แล้วทำไม
พ่อเขาเป็นมนุษย์รับไม่ได้เพราะว่าต่างกันสายพันธุ์สปีชีส์เพราะว่าต่างกันสายพันธุ์สปีชีส์พ่อเขาละจึงหนีแม่ไป เอชา
เอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่ เสด็จพี่ไหมคะรอหม่อมฉันด้วยไหมคะลูกสินสมุทรอย่าหนีแม่ไปนะลูกลูกสินสมุทรรอแม่ด้วยเสด็จพี่รอหม่อมฉันด้วยไหมคะเสด็จพี่ลูกสินสมุทรสินสมุทรอย่าหนีแม่ไปนะลูกสินสมุทรสินสมุทรรอแม่ด้วย
แม่รอก่อน แม่มานะ แม่มา
ป้ายว่าพระมุนีฤาษีสินว่าข้าวปลาน้ำไม่กินนะกินก็แต่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดไทยว่าเส้นใหญ่เล็กขนมครกขนมเค้กนึ่งข้าวเหนียวเข้าร้านบีเคเพมันนี่ทั้งบาร์บีคิวสุกี้และนี่ข้าชอบเที่ยวหมูย่างเกาหลีที่ร้านน้องเกดเคยนักข่าวออกเดทน้ำมาก็หลายเที่ยวพระโยคีไรคู่อยู่คนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขแข่งสนุกเพลิน ข้าเนี่ยเป็นฤาษีอยู่บนเกาะแก้วพิสดารแห่งนี้ งานของข้าช่วงนี้นะมากมายเสียเหลือเกินเพราะว่ามีไอ้พวกเรือแตกมีทั้งฝรั่งมังค่าตาน้ำข้าวพวกลาวพวกจีนเรือแตกพากันมาอยู่บนเกาะแห่งนี้ ข้าเลยต้องตั้งเลขาส่วนตัวของข้าชื่อว่าแม่กลวย นี่แม่กลวย
จ๋า
ตอนนี้ข้ารู้สึกเมื่อยเหลือเกิน ไหนลองจัดหาเด็กมานวดให้ข้าหน่อยสิ
เด็กๆนวดให้หลวงตาหน่อยแล้วเด็ก
โอ้
ๆไง
เอาไหนลองนวดให้ข้าหน่อย โอ้นวดใช้ได้เลยอย่าจี้ดิ เอา <laughs> เอาเลยนวด
เป็นไงหายเหนื่อยไหม
ก็ดีอยู่นะ นวดนวดเข้า
ลูกติดสมุทรรอแม่ก่อนเสด็จพี่รอหม่อมฉันด้วยเพคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดดิหยุดดิ
แม่ตามมาแม่จะตามมาเลย
เอ้ย เอ๊ะนั่นเสียงใครร้องให้ช่วยวันนี้แน่แม่กลวยช่วยดูให้จับยามสามตาช่วยข้าทีว่าจับยามสามตาช่วยข้าทีแม่เลขาโยคีรีบเร็วไว
เอชาเอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยถ้าแม่
เอ้ย เลขาฤาษีมีวิชาว่าจับยามสามตา มาทันใดเห็นนมสันธานยานโกงเตงมันโทงเทงกล กลิ้งวิ่งแกว่งไกว น่ากลัวยิ่งเหลือผีเสื้อน้ำกำลังวิ่งไล่ตามพระอภัยพระอภัยมณีขี่เต่ามามีหางเป็นปลาหน้าใช้ไหลก็ตัวใครตัวมันนะกันเถิดหลวงตาว่าตัวใครตัวมันกันเถิดหลวงตาถ้าคืนอยู่ช้าคงตายชา เอ ชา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 โอละนายหน่อยเอ้ยชาแม่ ตามตำรากล่าวไว้ว่าจะมียักษ์มาบุกเกาะเราพวกเรานี่หลวงตา
เอ้ยเดี๋ยวหยุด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 อะไรกันหยุดหยุด
เร็วหลวงตา
หยุดหยุด โอ้โหไม่ หยุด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  ไม่ต้องไปกลัวมันกะอีกแค่ยักษ์นี่มานั่งนั่งสงบสติอารมณ์ไว้ไม่ต้องกลัวเกาะแก้วพิสดารเนี่ยตาลงอาคมไว้หมดแล้ว ยักษ์มันเข้ามาไม่ได้หรอก เอ้ย พระอภัยมณีละผู้มียศ พระอภัยมณีว่าผู้มียศว่ากราบพระดาบทแล้วอธิบาย
เอชาเอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่
กราบพระดาบทแล้วอธิบายว่าเราจากอดีตถึงปัจจุบันว่าถึงความสัมพันธ์และกับพี่เสือลาย จนถึงวันนี้วันนี้มันมาแล้วจนถึงวันนี้ละนี้มันมา อดีตภรรยาจะฆ่าตาย
เอชาเอชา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 โอละนายน้อยเอ้ยชาแม่